อันนี้ลูกค้าออเดอร์เป็นเครปไส้ทะลักนะคะ ลูกค้าเลือกแค่5ไส้ ไม่4ไส้ มาเริ่มทำกันเลย
อาจจะมืดไปนิดนึง
แป้งได้ที่ทามาการีนนะคะ ตามด้วยพริกเผา
เข้ากล่องอ่ะ
ตามด้วยปูอัดนะจ๊ะ ตามด้วยไส้กรอก ใส่ไปก่อนเดี๋ยวหกเอง ราดซอสพริกจ้า แป้งได้ทีแล้วนะคะ ใส่ไข่กุ้ง แบบจุกๆ
เอาถุงดำมาหนึ่ง
ใส่ไปเลย ใส่ไปก่อนเดี๋ยวหกเอง
ถุงดำ เอาไปไว้ห้องตัวเอง
199 บาทจ้ะ เครปไส้ทะลัก